ไทยแล้วคุณถือทองแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้จะมาหาแมงจีนูนจ้า
สวัสดี สวัสดีตอนดึกๆ ยามค่ำคืน หุนหุนสยองสินออกล่าแมงจีนูน <laughs> โอ้ย มืดเด้อพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะ ตอนกลางเว็นเอฟซีว่าไปไต่แมงจีนูนให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็เลยมาสู่ตุยๆ มาไต่แมงจีนูนกันจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันสิได้หรือว่าจั่งใด มาเบิ่งนำกันค่ะ มื้อนี้มาสี่คนนะพี่น้อง มาสี่คนจ้า ตุยตุย บ่าวอาจ เจสีกะลีโอนะคะ
เฮ้ย เนาะ โอ้
ว่าจั่งใด แมงขนุนลง อ๋อ แมงขี้ไห้บ่นั่นน่ะ
แมงขนุนใหญ่จ้า
เออ
เห็นไหมเนี่ย แมงขนุนใหญ่นะจ๊ะทุกคน
ป๊าด แมงช้างบ่
เออ แมงช้างมึงแน่ร้ายเป็นงูนี่
เห็นบ่พี่น้อง
มันจะบินเนาะ
ตกลงเฮามาเลี้ยงแมงช้างหรือแมงขนุน
มีแต่แมงช้าง
มันหลายอีหลี
แมงขนุนนะ แมงขนุน
แมงช้างนะเฮากิน เฮากินเบื่อเลยเด้ เฮาอยากกินแต่แมงอัน
นี่แมงขนุนใหญ่นี่เธอ
ไหน
ผู้เฮาเห็นแต่หน่วยตามัน
โอ้
เห็นแต่หน่วยตา
เอาไปได้เลย
บัดหน่วยตามันบัดเห็น บัดโตมันใหญ่กว่าหน่วยตา
มันคือบ่เป็นงูนแท้
จะมาจองพี่
เป็นงูนแต่แมงช้างนั่น
แมงอันนี้แมงขนุนแดงใหญ่
นี่เด้อ ตัวใหญ่นี่ นี่
ตัวใหญ่ซะได้เฮ้ย ตัวใหญ่ส่ำกำปั้นบ่เฮ้ย
นี่ นี่ แมงขนุนสีแดงนี่ นี่ ที่เฮาขุดน่ะ
นี่ใช่
นี่เด้ อ่อนตัวนี่
อ๋อ
นี่เด้ มาเชียร์ตัวหนึงนี่
เออ เดี๋ยวข้อยสิจอง
สองตัวนี่
จ้ามันน่ะไม่อ้าย จะปับ เออ
ตัวเดียว
โอ้ย นี่ตัวหนึง โอ้ย หลายตัวแล้วพอกินแล้ว
เอา
ไหน
นี่ตัวนี้ นี่ นี่
ว่าท่านใดนะพอกินแล้วเด้
โอ้ย นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง แคปเจอร์นะ
นี่เด้ ตัวหนึงนี่ นี่
อีหยังมันบินในหัวข่อยนี่วึ่งๆ อยู่ อุ้ย แม่ขนุนนี่เอาไปเอ้ย
นี่ตัวนี้ เอา สามตัวนั้นเนาะ
เออเนาะ
นี่เด้ นี่ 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 นี่
เออ เออ เออ
นี่ จะลงเอานี่พอเสียนี่ ให้ไม่ข่อยนี่
เออ แป๊บนึง เอาตัวนี้ก่อน เอาแม่เฮ้ย
โอ้ย ข่อยคือสิมีแนวจับ
พอเสียที่สองตัวนี่
ข่อยสิเอาให้นางไฟโคม คอยแน่ เออ เอาใส่หัวก็บ่ได้ โอ้ย เฮ้ย ระวังหัวเจ้านี่มองนี่ นี่ นี่ อันตอน อันตอนอยู่นะ โห ตัวหนึ่งน่ะ ทางในเข้าไปอีกนะ
ใช้แม่เสี่ยว
นี่ นี่ เสี่ยวนี่สองตัว
ใช้เฮ้ย
ใช่เลย คือว่าข่อยเห็นแวบ มันบ่บินเนาะ มันคุ้นอยู่ด้วยนะเฮ้ย
ใช้อีกแม่เสี่ยว
นี่เฮ้ย อีกตัวนึงนี่เธอ
ฮะ
นี่ กองลงมา มันแข็งอยู่
มันกำลังไข่ นี่ นี่ตัวใหญ่
ผู้ตามันแดงหุนๆอยู่ ผู้อยู่ปลายผู้
สองตัวนะ ตัวโกงแล้วเด้เนาะ
เธอมากองเอาตัวนี้
มันอยู่งาได้
พี่ทั้งข่อยพี่
แป๊บนึงเอาของแม่เสี่ยวก่อน
เออ พอดีสองตัวเลย
ออกล่ากลางคืน
เอาไหม
ไม่ใช่ บ่เห็น
นี่ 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 นี่
ไม่ใช่
อุ้ย แมงไม้บุกฉันเลยนะ
เด้อ บ่เห็นเด้อ
แมงขี้ไห้นะมันโผล่แล้ว
ได้ตัวใหญ่แล้วไว้ก้อยนะเฮ้ย
เออ เห็นอยู่ เดียว เออ
ฉันสิก้อยแซ่บ
เฮ้ย ทุกคน ทุกคน
นั่นนะ พ่อเสี่ยวมันบ่ทันมาตอนนั้นนะ ยังอยู่นี่ นี่
ตัวหนึ่งมันตกลงไป
นี่ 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 งานนั่นนะ เจ้าเสี่ยวได้ไหน
โดยมันเห็ดสูง มันที่เปิดกล้องลงมามันได้บ่
เออ
นี่พี่น้องตัวหนึ่ง
ลงมาอีก นี่ตกแล้ว
ทางผู้ก็มีอีกเฮ้ย ผู้เลี้ยวไปนะมันด่ามันแดงที่เดียว
เออมันก็ได้หลายตัวอยู่ได้อยู่เนาะ
เห็นบ่
ตัวหนึ่งมันตกใส่ละเมื่อกี้
ต้นนี้ได้ 10 กว่า
มันตกอยู่ใส่
โอ้ มาต้นนี้ให้เขากัน นี่ เด้นี่เห็นบ่ ในป่า นี่ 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 อ๋อ เด้อ ตกปอก ผู้เฮ้ย อยู่ทางป่ายผู้ โอ้ โอ้ย เด้ผู้ ตุ้ย พุ่น โอ้ พุ่น นั่น
ที่เป็นในตามัน
พุ่น เออ เด้นะ แดงเขาทั่วอยู่
เออ นั่น นะพ่อเสี่ยวนะ เจ้าโน้มดูงานนี้นะ
นั่น เนี่ยเอางานนี่
นี่เด้ นี่ตัวหนึ่งพ่อเสี่ยว ในกำนี่ นี่ นี่ นี่
เออ
โอ้ นี่
ว่ามันออกลายแล้วเนาะ
มันจะเพิ่นตาย
ไม่ใช่เฮ้ย บ่ทำให้ได้เธอ
พุ่น พุ่น เด้นะ
ใส่
ตกปักลงมาไปแล้ว
โอ้ย อ๋อ
เออ นั่นแหละ
อันเด้ อันเด้ นี่ เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย
ได้แล้ว
นี่จ้ะ
เออ นี่นะ เออ
จะพอ 10 ตัวแล้วบ่
โอ้ กะเลยได้เอ้ย
นั่นบ่
จ้า
เบิดแล้วบ่
เอาแต่ตัวใหญ่ นั่นต้นนี้ก็เนาะ ได้หลายเติบอยู่นะ แบบพากันขี่รถมาพี่น้อง มาจอดเอาฮอดหม่องมาลงจะบ่ได้ย่างไกล มาตามตุ้ยตุ้ยมา ตามมา ตามมา
บัดเฮากลับมาจังมาเบิ่งอีก เพราะว่าตัวหนึ่งมันตกลง เฮาแนม เฮาหาบ่เห็น เฮาแนมบ่เห็น
พูดเฮ้ยต้นนะ
เออ ตัวนี้อ่อน นี่ตัวใดอ่อนเนาะนะ
ใช่
ตัวนั้นก็อ่อนเนาะ
เบิ่งต้น
แก่แล้วเนาะ มันอ่อน
แม่งยังค่ะ
แก่ด้วยบ่
ตัวนั้นก็อ่อน อุ้ย เห็นไหม เอาตัวนี้ก่อน ตึงตังตาลังตังตึง แสดงว่าแมงขนุนปีนี้ก็สิหลาย เป็นตาขุดม่วนอยู่นะ ว้าย ดีนี่อ้นต้นอยู่นี่
เออ นี่ นี่ นี่
สองโต หนึ่ง สอง
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาหาแมงจีนูนใหญ่จ้า
หุ่นหุ่นสยองสินจ้า
โอ้ย จะโมดอยู่
โอ้ เนี่ยผู้
เออ นี่
โอ้ คอยเด้อ
ลองมาเฮ้ย ไปเพิ่นบ่
มันแข็งเลยอันนี้นั่น
ฮะ
มันแข็งแล้ว
นี่จ้า สองตัวใหญ่
แข็งโกโดใช่ไหม
จ้ะ
มันแข็งแล้ว อันนี้มันไข่แล้ว
ไปค่ะ
นี่เด้ตัวหนึ่ง
อันเดี๋ยวไปถ่ายนี่ต่ำๆ ไปถ่าย
เจ้าน่ะย่างอ้อมไปข้างนั้น โอ้ย คือหกแท้
เออ ก็สิหา
ตัวนี้ได้เท่าใด ได้สี่แล้วบ่ นี่ได้สี่ตัว
มันกระนูนใหญ่ออกไป
เนาะ อ้อมไปได้ไหมโอ้ มันหมดแล้ว
อะไรตัวใหญ่
นี่ได้ตัวหนึ่งเฮ้ย
ห้าตัว หมดแล้วบ่
โอ้ย ไล่ไปอยู่ อันนี้มันบ่เห็นตำเยี่ยง
ตัวน้อยนั่นนะ ตัวน้อยนั่นมันสุกเนาะ
มันบ่เห็นตามัน
ตัวน้อยมันสุก ได้หาตัว ตัวนี้ได้หาตัว
ได้หาเนาะ
เพราะว่ามันก็สีกว่าอยู่ มันแท้เนาะ มันแดง
นี่นี่เฮ้ย จ้ำนี่ ปาดนี่สองตัวเลย สามตัว สี่ตัวผู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตัวนั้นกัน
โอ้ย เฮ้ย แถวนี้มัน
นี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
หนึ่ง
ใส่สาม
โอ้ อีกตัวหนึ่งเด้อ
สอง
อยู่เทิงพุ้น
อ่ะ เก็บเอาแถวต่ำมันจะกัน เอาได้บ่เฮ้ย
อันนี้เด้สอง เฮ้ย สอง
แม่ขนุนน้อยก็แม่
โอ้ย ไปเลยไม่เที่ยว
ไปซะเนาะ ไปซะเนาะ ไปซะเนาะ
สาม
มันบ่แห่เนาะ
พอได้สามตัวนี่
น้ำข่อยสอง
หาเลยเด้อ
หาเลยเด้อ
ตัวเอาลงไป
อุ๊ย เอาไว้ก้อยมื้ออื่นเฮ้ย
ไม่ใช่ไปใช่เลยเฮ้ย
นี่เฮ้ย นี่ นี่
นี่ในตอนหน้าเจ้านั้น
ตอนหน้าตัวนี้เฮ้ย
นี่
ในตอนหน้าตัวนี้
นี่เด้ นี่ นี่ นี่
เสียงมันตกนะ
นี่ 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 นี่
มันตกบ่
ให้เสียงตกนะ
โอ้ย บิน บินไปแล้วนะ
โอ้ ทางเทิงมันก็ว่ามันบ่ได้มีกระนุนใหญ่เลยเฮ้ย ได้แต่ตัวน้อยนะ
แม่นบ่
มีแต่ตัวนี้ นี่ นี่ เนี่ยมันมีหลาย
เดี๋ยวเฮ้ย อยู่สูง ตัวสูงเฮ้ย โอ้ นั่น
คือแนวนี้แล้วเขามาหา มาหาซองหาแซงก่อนแล้วเฮาเลย
โอ้ย เห็นดีแล้ว มันคือยังงูเขียวนี่
เนี่ยแม่ขนุนน้อยมาเอาให้ได้เฮ้ย โอ้ เอา ห้วยหมอหัน
นี่เด้ตัวหนึงนี่ อ่ะ ข้อยได้
นี่เอาให้ก่อนนี่ สองตัวมันเซิงกันในตอนปอดอยู่นี่ มันซี่กันนี่
ข้อยได้หกตัวแล้วเด้อ
นี่ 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 นี่
โอ้ย ตกอีกเลย
เนี่ยนี่มันเซิงกันแล้วแม่ขนุนน่ะน้อยเนี่ยมันเนี่ยนี่
มันตกปุ๊ก
เฮ้ย เอานั่น เออ อู้ย ตัวนั้นก็มีแต่เซิงกัน พุ่นตัวใหญ่นะเฮ้ยนะ
ต่ำขนาดนี้มันไปใช้
นี่เฮ้ย มาเอานี่ ตัวตั้มนี่ก่อนนี่ กับดอกอยู่
จักเห็นอยู่จากอ่านให้เขาเฮ้ย ชื่อกูแล้วบ่
อุ้ย แมงขนุนน้อยนะ บางนี้นี่เต็มอยู่
แมงขนุนน้อยหลายดิ
นี่ นี่ ซื้อกันแต่ปอดแต่แปดอยู่ เอามากล้องเอาตัวใหญ่ซะ
ฮัลโหล
มันมาตอมเฮาล่ะ
ฮัลโหล
อุ๊ย ตัว
ยังเขาผู้ดังเขาเฮ้ย มันเย็น
ใช่เลย โอ้
โอ้ย กันพูดได้ผู้สาวหลัดกะหลัดแต่ว่าเอ็ดปะ
อุ้ย แมงขนุนน้อยน่ะ มันเซิงกันแล้ว มันสมพันธุ์แล้วมันไข่
มาเบิ่งแมงขนุนชื่อเซิงกัน
นี่ นี่ หอยตะโกอยู่ตัวใหญ่
เป็นตาย้าน คันว่าอีหยังก็เป็นตาย้านเด้ผู้
หอยตะโก
มันเซิงกันแล้ว เอ้ยเอ้ย จนมา มันเสียง
มันเสียงข้างเสียงห้องมันวึงวึงอยู่
เอ้ย มันมานะกับอีถุนนะ
นี่เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่
เซียนซีมาสู้
นี่เฮ้ย
นี่ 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 นี่
ใช่ อ๋อ
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ เบิดหรือยัง
จักว่าเปิ้นเป็น
มากองกันตัวนี้ท่อนนี่ นี่
แม่ถ้าจะเอากกเดียวกันนั้นได้ครึ่งเดียวพอกระสอบเลย
นี่ นี่
นี่ แนมเด้อ
เออ เออ
เออ
เออ เออ
อาร์ตเอาไหมอาร์ต
โอเคจ้า
นี่ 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 ปลายโตต่ำสุดนี่ เออ นี่ในมือนี่
ยังเธอ
หมดแล้วบ่
อุ้ย ต้นเขาได้หลายโตเด้อ
เป็นสาว
ห้าหกโต
มีแต่แมงขนุนใหญ่
มีแต่แมงขนุนใหญ่เด้อ
ได้แบบ 20 กว่าพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ ไป
ใส่รถให้เรา
เด้อนี่
เออ ไปเอามาเฮ้ย
นี่ นี่ นี่
ไปขี่มาพี่เจ้า มาเขาสิเอา
ตุ้ยมาเอาให้กูแน่ กูยากไฟโคมนี่
ไม่ใช่เธอ
ดึงดึง
ตัวใหญ่บ่
นี่ไง แดงหวดๆอยู่เนี่ย
เออ แค่นี้มันก็นูนลักออกลายแล้วเนาะ เพราะว่ามันบ่มีกระนูน แต่ว่าไปทั้งเทิงมันบ่ได้ลาย นี่ตัวน้อยเนาะ นี่ดิตัวน้อย ข้างนอก ข้างรูปนะ เอามาให้ยังกระนูนบ่
จับไปตุ้ย นี่
ตัวนี้คือบ่มี
คือตัวเดียว
เดียวนี่บ่
ได้ตัวเดียวเหรอ ใช่เหรอ ต้นมันงามๆนึง
นี่นะใบอ่อนๆ งามบักงามมันนี่
แต่ว่ามันบ่มีจ้า ได้ตัวเดียว
มันอยู่เป็นบางต้นเนาะ
พอมาซื้อรูดอยู่ต้นดื้อตัวนี้ ต้นดูต้นดีนี่ ต้นดูต้นดาน
ตุ้ย ต่ำ
ๆ มาอยู่ต่ำแท้เนาะ เอ้ย
เธอไม่อยากอยู่สูง เธอตกใจ เธอบอก
เออ มันเข้าไปแล้วมัน
เด้พี่ตัวหนึ่ง
ชนะใส่เจ้ามายากบ่ ใส่เห็นตามันเด้อ ใส่เนี่ยเห็นแต่ในตา
ฉันเห็นโตมัน มันแดง พอก้อยอยู่บ่
โอ้
เออเนาะ
ทำไง
ใช่แม่เฮ้ย
แมงช่างอะไรเด้พี่ตัวหนึ่ง
เอาต่ำๆ นี่เฮ้ย โอ๊ย นี่
นี่ ไปใส่ละ
แม่นบ่
บินไปแล้ว
มันก็บ่วึงซะ
เอ้า
อ้าว ตัวนี้ก่อนซะ
แม่นบ่จักหั่น
บ่ ตัวน้อย
เอ้า มันคือบิน
บินไปซ้ำ
นี่ไง นี่ไง
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้ว ใช่แล้ว
ของยังบ่ทันลง
สองแล้วจ้า
เอาในไสละอาร์ต นี่มันอยู่ว่างนี่นะ มันไปใช้แล้ว อ้าว ไปใช้แล้วบัดนี้
มันบินไปหรือมันตก
เอาใต้ไฟเลยให้มันมาตอมไปยังนี่ลงถังเลย
มันได้สีสั้นไง
เออ ได้หลายเติบแล้วเด้อ
ได้อยู่ ได้อยู่
นั่น
เอาไปให้ตัวหนึ่ง
เอาละ ลองไปได้อ มืดบ่ โอ้ย โอ้ย ลมคม <laughs> มันมีบ่น่ะ สูงอะนะ
เออ กล้องเอา เฮ้ย กล้องเอา ใช่แล้วนะ เสียงรถนะ
ไฟก็บ่ได้ใส่หัวได้ซื้อเอาจ้า
อันนี้ใส่ลูกก็บ่เห็นกัน
เยื่องเด้อ
ไปสินำมา อุ๊ย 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 อุ๊ย
ให้กะให้
ตุ้ย ตุ้ยมา
บินพี่บิน
โอ้ย มันตกแล้ว
เห็นบ่
นี่ตัวนึงไม่ใช่
นั่นนั่น
มันไปแค่นั้นตัวนึงเด้
เอานี่
มันตัวเดียวนี่เธอ
อะไรกูบอกว่าพี่น้องกูบอกไหม
บางทีนะเขายังบ่เห็นตาแต่มันก็ดูหน่อยนี่ แต่มันก็ดู
เด็กๆก็ตามมาจ้ะ
นี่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 
ขอสิโกง ขอไอ้สิโกง หนูไม่เจอ
โกงเอาอีกนะแม่เอ้ย โกงเอาอีกนะแม่
นะตัวหนึ่งโกงเอา
ไทยสารวัตร
ไทยสารวัตรโกงเอา
เรียนชื่อแหวอยู่บุญนั่น
คนขายหลายว่ะ
มันแห้งแล้วเจ้ามีเท่าไหร่
น่ะแม่นนท์ โกงเอานะแม่นนท์
โกงเอานะแม่นนท์
มึงเห็นอยู่อ่ะนะ
จะได้ตัดผมนั่นเด้อ เฮ้ย ตัวหนึ่ง โอ้ย สองตัวเฮ้ย
ไหน
แดงมาเยอะอยู่นะ
เอ้า กูก็ไม่เห็น
นี่ นี่สองตัวนั่นนะ สองตัวนะ
โกงเอา โกงมา โกงมา
อุ้ย อุ้ย นี่ไง
โอ้ย ตกแล้ว ตกแล้ว
ได้คู่ปอกก็ได้พี่น้องจ้า เออ เนี่ย
นี่นนท์
อย่างอีตัวโล่งตัวหนึ่งได้พอเที่ยว
โอ้ย แมงไม้บินผ่านกล้องฉันวุ่นวันวุ่นวัน
เอ้า มันไปใช่ไหม
เอาโลด ตัวมันเซิงกันเด้อ ตัวมันเซิงกันนะ มันจังไข่
เด้ ไม่เจียวเห็นแล้วนี่
<laughs> เราไม่เสือก็เอา อ้าว กินแมงไม้ดิบ นั่นๆๆ
นี่ตัวหนึ่ง จับได้
เอาพวกนี้สี่ตัวพุ
เอาไงเจ้า
อันนั้นแม่นขนุนบ่นี่
สี่ตัว
แม่นขนุนบ่นี่
มันก็
โอ้ย อันนั้นแม่งมันสิตอดเด้อ
ได้จักตัวนี่ซ้ำ ฮอดละ 50
โอ้ย พวกนั้นคือลายแค่สี่ห้าตัวพวก
โพ
บาทได้ก็สี่ห้าตัว
เอาอันนั้นได้แดงมาอยู่มาเยอะอยู่นะ
โกงมานะแม่
โกงมา
บินโกงมานะแม่บิน
ตัวไหน
อยู่ใช้ของมึงน่ะได้แต่ อู้ เอ้า มันก็ได้หลายตัวแท้
โกงมา
สี่ตัวพุ่น
ไป
แม่นด้วย
บินหนี
โกงมาเฮ้ย
บินหนีนะจ๊ะ โกงลงมาเฮ้ย
ค่าคือบ่
ไม่ตก ไม่ตกเลย ไม่ตกเลย ไปใช่แล้ว
โอ้ย เข้าปากกู
โอ้ย ม่วนเลยเนาะ
โอ้ย สี่ตัวแล้วคือบ่เห็นจักตัว
คือตกปลอกปอกแปก
มันตก
เทียมตกทั้งโก่งนั่นแต่ว่า
ข่อยแนมบ่เห็นได้ ตัวที่เจ้าเห็น เด้เด้เด้ ไม่ใช่ บินเอาแน่นี่
นั่นแน่บิน
นี่ นี่
เยียบเลยนะ
นี่ นี่
โอ้ย ขี้
นี่ นี่มันจับหีมึงเลย เอานะแม่
แต่ว่าตัวหนึ่งเห็นอยู่
โอ้ย กล้องแต่พี่น้องสิเวียนหัว ลืมว่าตัวเองเปิดกล้องอยู่เฮ้ย ไล่แม่ขนุนเอาอยู่นั่นนี่ โอ้ย ขอโทษขออภัยเยอะๆ จ้ะ
เออ ก็ได้สามได้สี่ได้อยู่
ป๊าด ปีนี้นะเฮาสิบ่ได้ขุดแมงขนุนฮูละแปดโตบ่ จักว่าเฮามาเยื้องเอาหมด จักว่าจัก
โอ้ มาแล้วเขาเยื้องกลางคืนไปขุดในฮูก็ยังได้คือกัน
นะ จักมันมาแต่ทางเลย
เออ ตามมันก็จับตักตดบ่สู
ให้เอาแล้วแม่โกงนั่นนะได้สองสามตัวเนี่ย นี่ นี่บินได้สองตัวนะ ตัวมันใหญ่
ก้อยแซ่บๆ ก้อยแซ่บๆ ก้อยใส่มะม่วง
โอ้ย 2 1 2
2 1 เนาะ ได้ว่า 2 1
หนึ่ง สองโตมา โกงมาจังไดนี่เฮ้ย ตัวหนึ่ง
โกงเอาโลด
ตัวหนึ่ง แนมเด้อ
ใส่หัวกันยังวะ เอาใส่หัวให้กระแนมเห็นแล้ววะ
นี่ตัวหนึ่งต่ำๆ เลย นี่ นี่ นี่
โอ้ย
นี่ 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 นี่
โกงมาเขาสิจับเอา
แนมเด้อ
จับในใส่ เออ โกงลงมา ลงมา ลงมา
ไอ้โอโลทางทาง
แน่ ไปเลย
เอาไหม เอาไหม นั่น มันบินนั่น
มันตัวน้อย
นี่ นี่
โอ้ย สิตาม
ตาเจ้าแล้วนั่น
ไล่สิตามตาเจ้าแล้ว
โอ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่เทิงผม
ตัวหนึ่ง นี่ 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 แนมเด้อแม่เสี่ยว
พี่น้องเวียนหัวแล้วเมื่อกี้นี่แล่นนำแมงขนุนอีกเลย
เอาแม่เฮ้ย เฮาโกงให้เลยเฮ้ย เฮ้ย เอาแม่
จะได้พอร้อยแล้วนะ เป็น 10 ผู้ต้นนี่นะ สู้มาเอานะแม่
แมงขนุนแดงนะมันลายได้ใช่ไหม
โอ้ มาโกง มาโกง
ฮะ
โกง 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 ปาด ตุ้ยบินว่อนๆ อยู่แมงขนุนน้อยนะ ปาด มันมาลุมกูแล้ว
แห้งนะตัวแมงขนุนแดงลงนางงานของตัวสองตัว
ปาด แมงขนุนน้อยนี่ อีห้ำคันเอาน้องเบิ่งนะวุ่นๆ อยู่นี่ ปาด บินผ่านหน้ากล้องวุ่นวันวุ่นวัน
นี่ๆ นะ ทางตัวละสองตัวพุ้น นี่นะ ไม่เจ้าเลยนี่นะ
โกง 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 มา ปะนักโกงนะ ฮอดใช่เลย
นะ สามตัวทางตัวนะแห้งนะ เอาตัวตามก่อน
เอา คันสิตอมแล้วก็มาตอมแล้วก็ลงทางเลย ลงมาโบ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  ลงหน่อยไหมผู้ เก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ย มันนะ นี่ แมงขนูนนะเฮ้ย แมงขนูนมนนี่เก็บเอาเลย
มาตัวค่อยนี่
แมงขนูนลงปิดนะ โพดโพได้
นี่นี่นี่เตรียมตกแล้ว
ยังเซิงกันแล้วก็ทั้งบินเพราะ ว้าย นี่มันตกปกลงมาหาข้อโล
แม่ค้ามากินนะ แม่ค้ามากิน
แม่งาทางเจ้านะมันซอกตูดคุณอยู่
เออ เออ อย่ากบมือสั่น นะ ฉันถาเก็บเอาแต่ในนี้ก็ได้ ฉันถาเก็บเอาแต่ในนี้ก็ได้
เบิดบ่
ไม่รู้โรงงานเนี่ยมันลงแล้วจ้ะ
จักมันตกแล้วได้สองโต
เที่ยวสั้นโลด
มันจับเชือกเขาตัวหนึ่ง
จะเก็บได้
บ่ เอามา
โอ้ย
ปาด แมงขนุนหมดนะ โอ้ ปาด เอาคู่เราไปโต้งแล้วเศร้าเอาเฮ้ย ปาด มันบินว่อนๆ อยู่
ตามกล้อง เอาไปแนวห้องดอกพี่น้องจ้า มาหาจับเอารถ
ปาด
โอ้โห โอ้โห
หาเอาแต่แมงขนุนใหญ่พี่น้อง แมงขนุนน้อยเพิ่นว่าบ่เอาอีกเลย
โอ้โห
ปาด
เอาเด้อ สีตันนะเด้อ มันหาสวิงมาแข่งกัน
เนาะ เฮาบ่มีผะแยงอิหยัง
เอามุ้งมากางเนาะ เพื่อสวิงเอามาแข่ง เอามาแข่ง
เฮ้ย นี่เฮ้ย แม่ขนุนใหญ่นี่
โอ้ มันบินตัวใหญ่ๆ เดี๋ยววึ่งๆ อยู่
โอ้ย
มาเข้าทางให้แน่กว่า
โอ้ย มันมาจับตุ่มน้อยได้แล้ว กวาดลง มันก็เข้าหลายเติบอยู่เลยเธอ
มันสิเก็บเอา
โอ้ ฉันหาเก็บเอาซ้ำสิเอาแล้วพวกนี้เนาะ
นี่มาถ่ายนี่มันจับ
มันบ่แปลง
โอ้ย นี่ปลาเขียว
มันบ่แปลง
ปลาเขียวนี่มันขนุนใหญ่
แม่นบ่
ตัวจะมันตายมีแห้ง
แม่บ่เห็น
เขาเคี่ยวได้มันต่ำตา
เอาแม่เขียดน้อยหั่นนี่ นี่ นี่
นี่ จะกินแมงขนุน
คนจะเก็บแมงขนุนน้อยนี่มันเซิงแล้วมันมันแล้ว
แมงขนุนน้อยมันผสมเทียมแล้ว
สมอลีนี่แหละสิเทียมเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังน่ะบ่ทันได้ยาเด้อจ้า แต่ว่าคลิปนี่มันก็ยาวพอสมควรแหละเนาะ เจ้ศรีสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ ต่อค่ะ วันนี้มีสองช่องนะคะ
สองช่องจ้ะพี่น้อง
จ้า ช่องบ่าวอาจ โอ้ย
ตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง
โอเค แล้วเฮาจะไว้ก้อยกินมื้ออื่น ใส่บักหมู
มันก็ได้หลายอยู่เด้อเนาะ
มาเยื้องให้เบิ่งหน่อยเด้อค่ะ มาเบิ่งหน่อยเด้อจ้า